สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านและพี่ๆนานาผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ดูตุ้มดักปลาไหลครับ ที่ผมดักไว้ ก็คือดักหมายเดิมเมื่อครั้งที่แล้วครับ อันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมครับ ก็ดักไว้ สองคืนครับ ที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมครับ หอยเชอรี่เหมือนเดิม ก็ดักไว้โซนนู้นบ้าง แล้วก็เอามาโซนนี้หน่อยนะครับ ขอบบ่อนะครับ โอเค ไปลุ้นกันเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลา หลังที่สองครับ ลุ้นกันครับว่าเป็นยังไง หลังที่สองไม่มีครับ หลังที่สองไม่ได้ตัว เหยื่อหอยเชอรี่ครับ หลังนี้ครับ ดูจะมีตัวหรือเปล่าหลังนี้ ลุ้นกันดูลุ้นกันดู อ้าวหลังนี้มีตัวแล้วครับ ได้แล้วครับแต้มแรก สวยๆ แต่ไม่ขี้เหร่ครับ พันหมานครับแต้มแรกมาแล้ว ครับ สวยๆ น้ำก็ไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับผมกะว่าน้ำจะขึ้นเยอะเมื่อวาน ก่อนฝนตกครับ น้ำก็ยังเข้าเดิมอยู่ หลังนี้ครับ หลังนี้หลังนี้ ตั้งไว้โดดๆเลย ล่ามไว้ ล่ามไว้ต้นหญ้าไว้ครับ ถ้าไม่ล่ามเดี๋ยว ตัวเงินตัวทองจะเอาไปกินนะทั้งลอกทั้งปลาครับ ทั้งตุ่มทั้งปลาครับ ไม่มีครับหลังนี้ โอเค หลังนี้ไม่มี มีหอยเชอรี่ครับ ลุ้นต่อครับ นี่ครับหลังนี้ก็ตั้งไว้โดๆอย่างเงี้ยครับ หลังนี้ไม่มีครับ หลังนี้ไม่มีตัว โอเค ไปลุ้นต่อ อ่าหลังนี้มีครับแต่ตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ ลูกปลาไหลครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ก็ดักไว้ใกล้ๆกันนะไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับอีกหลังนึงครับ หลังนี้มีครับ หนึ่งแต้มครับหลังนี้ สายสวย เหยื่อหอยเชอรี่ครับ หมานครับ นี่ครับ ผลงาน หอยเชอรี่ครับเหยื่อ หนึ่งแต้มครับ รุ่นต่อครับ หลังนี้เป็นไงเอ่ย หลังนี้หลังนี้ นี่เป็นยังไง ลุ้นลุ้นลุ้น แค่เชือกก่อน อ้าวหลังนี้ก็มีตัวครับ ตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่ครับ หนึ่งแต้มครับ ครับเนี่ยมันก็เป็นคลองมีป่าเยาวาครับ คลองเล็กๆครับ ฝั่งโน้นก็เป็นน้ำ ทุ่งนาครับ นี่ครับหลัง หลังนึงครับ นี่นี่ ไม่หนักครับอันนี้ อ้าวมีครับ หนึ่งตัว สวยๆครับ โอเค ตัวสวยๆครับตั้งนางครับ หลังนี้ ต้องหาที่มัดก่อน มัดตัวอย่างแน่นเลย โอ้ มีเหมือนกันครับเป็นลูกปลาไหลครับนี่ ตัวนี้เดียว เหยื่อหอยเชอรี่ครับ ตัวนี้ผมขอปล่อยนะครับ ตัวเล็ก ลูกปลาไหลครับ โอเคปล่อยนะครับ ให้ไปโตก่อน ไป ครับเป็นยาวา เบาๆครับอันนี้ก็ อ่ามีครับ แต่ตัวไม่ใหญ่อีกอะตัวเล็กๆอีกอะ ครับ วันนี้ปลาไหลใหญ่ไม่เข้าครับ เข้าแต่ปลาไหลเล็กครับ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ นี่ ไม่มีตัว ครับ หลังนี้ไม่มีตัว เหยื่อหอยเชอรี่วันนี้ ก็ถือว่ามีผลงานนะครับ แต่ ก็ตัวเล็กๆไม่ใหญ่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อครับ ตรงนี้ เอา โอ้ยจะล้มจะล้ม หลังนี้ตัวใหญ่ครับนี่ ไซส์สวยเลยครับหลังนี้ ตัวใหญ่ๆครับ อึ๊บจะจับไปถนัดครับนี่ครับ ตัวใหญ่ๆ โอเคครับ โอเคโอเค ไปลุ้นอีกหลังครับ นี่ครับหลังนี้อยู่นี่ครับ มีตัวไม่เอ่ย ลามไว้กับหญ้าครับ มีครับ มีตัวครับหลังนี้ก็มีตัว โอเค ไปไปลุ้นกันต่อครับ อ้าว หลังนี้ก็มีครับ มีงูด้วยครับ ปลาไหลตายครับ โดนงูกัด โอเค อีกตัวนะครับนี่ แต่งูใหญ่กว่าปลาไหลครับ ปลาไหลตาย โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวผมจัดการเอางูออกก่อนครับ หลังนี้ ตรงไหนเอ่ยดักไปตรงไหนเอ่ย ดักแล้วหลงที่ครับ อ๋อนี่ครับ ตรงนี้ หลังนี้ก็ไม่มีครับ หลังนี้ไม่มี เหลืออีกหลังครับ ดูหลังสุดท้ายกันครับ จมน้ำไปแล้วมั้ง ดักไป ยังไงเอ่ยหลังนี้ น้ำปริ่มเลยครับ หลังนี้ก็ไม่มีครับ ครับหลังนี้หลังสุดท้ายครับไม่มีตัว กับเหยื่อหอยเชอรี่ครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวเราไปรวมกันเลยครับว่าได้กี่ตัวกี่แต้มครับ โอเคอันนี้หลังสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีตัว เป็นปลาผักกระชูดครับนี่ ก็เป็น สระน้ำเก่าครับ น้ำก็ยังท่วมพื้นนาอยู่เสมอกันอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปรวมกันครับว่าได้กี่ตัว ครับตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวเรามานับปลาไหลรวมกันเลยดีกว่าว่ากี่แต้มครับ ตุ้มทั้งหมดแปดหลังครับ โอเค เรามานับกันเลยดีกว่าครับ ครับ หนึ่งแต้ม สองแต้มครับ สาม แต้มครับ อันนี้สองแต้มครับ สี่ห้า ห้าแต้ม มีแต้มใหญ่ๆครับ ที่หก ครับ เจ็ด ครับ แปด มีแต้มใหญ่ๆหน่อยครับ เก้า ครับ รวมทั้งหมดแล้วได้เก้าแต้มครับ เก้าตัวครับ เก้าตัวครับ กับตุ้มแปดหลังครับได้ปลาไหลเก้าตัว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ